หาสิ่งไปเลย
อุ้ยเราไปหาบ้านเช่ากันดีไหม
ตอนที่ฉันเข้ามาทำไม สีเนื้อเธอในเกมมันดำจัง
ดำตรงไหน
ดำ ไปละ
อุ้ย คุณจะไปไหนเนี่ย
พาไปตั้งแคมป์
ไม่ต้องไปตั้งแคมป์ไปหาบ้านอยู่สิ จะไปทำไมล่ะตั้งแคมป์นั่นน่ะ หาบ้านอยู่ก็แค่นั้นน่ะ
รถฉัน
เออรู้แล้ว โอ้ย หาบ้านอยู่แค่นี้ยังไม่หา จะต้องไปตั้งแคมป์เลยเหรอ
ใช่
คุณศิวาใช่ไหมคะ ครับ ครูแอนนะคะ
ที่ตั้งแคมป์มันไม่มีแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันหายไปแล้ว
ทำไมมาหาย
คุณศิวา
ก็เขาเอาออกไปแล้วไง
ทำไมเขาเอาออก
ก็เขาไม่ชอบอ่ะ
ทำไมเขาไม่ชอบ
ไม่รู้ มาเนี่ย
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผมเคยทำแล้ว
ชวิง โอ้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณศิวามาเรียน
อยู่นิ่งๆเด้
ทำไมมันนอนไม่ได้เนี่ย
ก็เธอไม่อยู่นิ่งๆ
แต่ก็อยากให้คุณศิวามาเรียนสัก4 ครั้งก่อนค่ะพอเปิดกล้องก็ให้มาเรียนด้วยกันด้วย ได้ค่ะโอเคตามนั้น
ไม่เอาหรอกอัมอาเดละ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 
อาบน้ำดิ
ดูยูทูบดีกว่า หรือว่าเล่น Roblox อุ๊ยลืมไปเราต้องทำงาน ชุบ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 
แป๊บนึงนะ
เออรู้แล้ว
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
จะกินข้าวกับอะไร
ยังนะหิว
เธออย่าเอาชุดนั้นดี
เอาชุด อันไหนน่าเลือกไม่ออก เลือกไม่ออก
ถ้ามันไม่มีชุดเรนโบว์อันนั้นน่ะแล้วเธอจะใส่ชุดไหน
มองหน้ากัน
ถ้าเธอไม่เลือกชุดอื่นน่ะ
มองหน้ากันไว้นะคะ และ
ชุดไหนอ่ะ
เธอก็เลือกก็ได้
นี่
ใช้ eye contact
ไม่เปลี่ยนกางเกงหรอมันเปียกน้ำนั่นน่ะ
เปลี่ยนกางเกง
นี่
สวยงามที่สุดในตัวของคนที่อยู่ตรงหน้าของเรา สวยที่สุดงามที่สุดอาจจะไม่ใช่
รารารา รารารา เร่งเสียง เร่งเสียง ว้า
นี่ เดี๋ยวฉันมานะฉันขอออกไปซื้อของก่อน โอเค
จะไปกินกาแฟ
งั้นไปเองเลย
เอาเปิดประตูให้หน่อย
ไม่เปิด
ก็ทำไมมันออกไม่ได้เนี่ย
อุ๊ยหมามันไปอยู่ที่ทะเล
ฮะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวฉันมานะ อย่า เรายังไม่มีอาหาร
ออกไปซื้ออะไรอ่ะ
อย่าออกมา โอ้ย ไปซื้ออาหารดีกว่า
หา คำหนึ่งคำที่เราต้องการจะ ลองนึกย้อนไปซิว่า เราเจอเขายังไง
เล่น Roblox ดีกว่า ลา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  เล่น Roblox
อ๋อไปรู้แล้วเราต้องซื้อไปเยอะๆ
เนี่ย ลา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  เล่นเกมดีกว่า
ดีนะเรามีรถตุ๊กตุ๊ก
แล้วตุ๊กตุ๊กทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
หนึ่งคำของเรานั้น
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย
อ่ะได้แล้วหนึ่ง ต่อไปซื้ออะไรดี
มาได้แล้ว
มาอันนี้ดีกว่า แล้วก็ซื้ออะไรดี โอเคแค่นี้แหละ พิซซ่า เอ้ยไม่ใช่พิซซ่าสิแฮมเบอร์เกอร์ ได้เวลาไปแล้ว yes ชืบ ถึงละ ว้าว มือเจี๊ยบเลย
ไม่ใช่ละ
เฮ้
เฮ้ยเปิดห้อง
แกแชทกับใคร
แค่พยายามจะบอกเขาว่า
น่าสงสัยอย่าแชทอย่างนั้นอีกนะตอนที่ฉันไม่อยู่
ถ้าอย่างนั้น
โอเคไหม
แก้ไข
แล้วเรื่องหันหน้าไปทางนู้น
ต้องการจะบอกอะไรเรา
อย่ามองมานะ
ไม่ควรคะ
ไม่มีไร
มาคนเดียวค่ะ ถ้าโต๊ะเต็มก็มานั่งด้วยกันได้นะคะ
ทำงานดีกว่า
ดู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  ไอ ไอ
ชุบ ชุบ
มามีหมอนเลย
เปิดทีวี
ยาของหมอน้อย
เปลี่ยนช่อง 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 เปลี่ยนช่องเอ้ย กลับช่องมาแต่เก๊
อย่ามาโกหกฉันเลย
อุ้ยโอ้ my god
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ว้า
นอนหลับละ เฮ้ยนอนหลับอยู่เลย
เอ้าก็คงมันจะกิน
เอาให้ฉันด้วย
No
เนี่ยเอาน้ำ
<laughs>
ได้กลัวไม่เด็กใครหรอกบอกเงิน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  อร่อย
หมดแล้ว หมด
ก็กำลังผูกยายสบายใจแหละ ก็นำ ฮะ คุณยายว่าเหล้า ขวดหนึ่ง แล้วก็ของอรดีเบียร์มา เราสั่งเราไปนะ ขวดหนึ่ง
คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่
เอาเบียร์มาใส่ละ ก็ถามมันนะ เรามาใช่ละ
คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่
495 เพื่อตังมา 500เราใส่ตัวคนที่ออดีคือ 70 ไปได้
คาเฟ่คา คาคา
500กับโจ๊กก็เนาะ
คา
มันคืออย่าง70
คา
ก็เบียร์ขวดแล้วยายว่าน้ำเขียวกระป๋องหนึ่งห้า
คา คา คาคาคาเฟ่
ซื้อ 75 5 บาท เออ ออกละ เออออกแล้วเหรอก็ห้อง500กับโจ๊กก็เนาะ เบียร์มา500
What the fuck?
ต้องตัว แล้วครับแบบประมาณตัวเส้นเท่าไหร่ ร้อยสาว
What the fuck?
ร้อยสาว
เธอต้องลุกมาดูละมั้ง
120กับเป็นได้หรอพี่เนาะ
โอ๊ย
120คือไป60ก่อนบอก จ้ะ
ไฟมันเปิดได้ไง
60ก่อน
เธอ
หนึ่งสองสามอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปแกล้งห้องอื่นต่อ
แล้วก็อันอย่างก็ แต่ว่าเส้น470คนเท่าไหร่
โอ๊ย
470พอกระแถมเลขอ่อนอะไรเนี่ยไปส่งเลขอ่อนมาแล้วเนาะ